ฉีดซิโนแวคมา 2 เข็ม แล้วยังไงต่อดี ในยุคที่โอไมครอนกำลังระบาดหนัก เข็ม 3 ควรจะเป็นตัวไหน และเมื่อไหร่ วันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DRK Channel กับผมหมอเต้กิจจาครับ ปี 2022 ยุคของโควิดกลายพันธุ์ที่ชื่อว่าโอไมครอนกำลังระบาดหนักในไทย เพื่อนๆหลายคนที่เพิ่งฉีดซิโนแวคไปแค่ 2 เข็มและเวลาก็ผ่านไปนานหลายเดือนแล้ว ก็ถามผมกันมาว่าเข็ม 3 ที่ดีที่สุดในตอนนี้คือตัวไหน และควรฉีดเมื่อไหร่ดี เราลองมาดูข้อมูลล่าสุดกันครับ องค์การอนามัยโลกเตือน อย่าบอกว่าโอไมครอนไม่รุนแรงนะจ๊ะ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา สำนักข่าวรอยเตอร์ รายงานการแถลงข่าวของผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลก ระบุว่าแม้ไวรัสโอไมครอน ดูเหมือนจะมีความรุนแรงน้อยกว่าสายพันธุ์เดลต้า โดยเฉพาะกับคนที่ได้รับวัคซีนแล้วนั้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสายพันธุ์โอไมครอนไม่รุนแรง โดยข้อมูลล่าสุดพบว่ามีผู้ติดเชื้อโอไมครอนเพิ่มขึ้นอย่างมาก และแม้โอไมครอนจะลงปอดน้อยกว่าเดลต้า แต่ในเมื่อมีคนป่วยจำนวนมากเพราะมันติดง่าย จำนวนผู้ป่วยหนักก็จะมากขึ้นไปด้วยครับ และพบว่าผู้ป่วยรุนแรงจากโอไมครอนตอนนี้ 90% เป็นกลุ่มคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับ ฉีดซิโนแวคครบ 2 เข็ม ผ่านไปเกิน 6 เดือน ภูมิคุ้มกันจะเหลืออยู่เท่าไหร่ มีข้อมูลการตรวจภูมิคุ้มกันชนิด Neutralizing Antibody ต่อสายพันธุ์อู่ฮั่น ในคนที่ฉีดซิโนฟาร์ม 2 เข็มในจีน ซึ่งเป็นบุคลากรทางการแพทย์จำนวนทั้งสิ้น 292 คน พบว่าเมื่อผ่านไป 8-9 เดือน แทบไม่เหลือภูมิคุ้มกันอยู่เลยครับ ในยุคโอไมครอนซิโนแวคกับซิโนฟาร์มยังมีประสิทธิภาพป้องกันการป่วยหนักและเสียชีวิตได้หรือเปล่า เมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา เว็บไซต์ SCMP สื่อภาษาอังกฤษในฮ่องกง รายงานอ้างการเปิดเผยจากดร.อับดี มาฮามูด ผู้เชี่ยวชาญองค์การอนามัยโลก ยืนยันว่าวัคซีนโควิด -19 สัญชาติจีน ยี่ห้อซิโนแวคและก็ซิโนฟาร์ม สามารถป้องกันอาการป่วยรุนแรง รวมถึงการเสียชีวิตจากการติดเชื้อโอไมครอนได้ องค์การอนามัยโลกยอมรับว่า แม้วัคซีนแต่ละยี่ห้อจะมีประสิทธิภาพป้องกันการติดเชื้อโควิดในระดับที่แตกต่างกัน แต่สิ่งที่รู้ได้ว่ามันยังมีประสิทธิภาพได้ดี ก็คือการป้องกันการป่วยหนักจนเข้าโรงพยาบาล และการเสียชีวิตได้อยู่ เนื่องจากการป้องกันการป่วยหนักและเสียชีวิตตอนนี้ขึ้นอยู่กับการตอบสนองของ T-เซลล์ซึ่งเป็นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายอีกชั้นหนึ่ง ฉีดซิโนแวคแล้ว 2 เข็ม ควรกระตุ้นเข็ม 3 เมื่อไหร่ในยุคโอไมครอน เพื่อนๆที่ฉีดซิโนแวคแล้ว 2 เข็ม ควรกระตุ้นเข็ม 3 ที่ 1 เดือนครับ ไม่ควรเกินกว่านั้นมากนะ โดยเฉพาะหากอยู่ในพื้นที่ที่มีการระบาดของโควิดกลายพันธุ์ เนื่องจากวัคซีนซิโนฟาร์มให้การป้องกันเชื้อโควิดสายพันธุ์ใหม่ๆ อย่างเดลต้าและก็โอไมครอนได้ไม่ดีนัก ตามที่ผมได้เล่าไปให้ฟังข้างต้นครับ กระตุ้นเข็ม 3 ด้วยวัคซีนตัวไหนดีนะ ในไทยตอนนี้ผมมี 2 ทางเลือกให้กับเพื่อนๆชาวซิโนแวคครับ ทางเลือกที่ 1 ดีที่สุดคือเข็ม 3 เป็น mRNA วัคซีน ได้แก่ไฟเซอร์หรือก็โมเดอร์นาตัวไหนก็ได้ครับ เพราะว่าโดยสรุป 2 ตัวนี้ไม่ต่างกันมากนัก และก็ยังได้ผลดีต่อโอไมครอนมากที่สุดด้วย สำหรับตัวผมเองก็ได้สูตรนี้ครับ โดย 2 เข็มแรกผมได้ซิโนแวค และก็เข็ม 3 ผมกระตุ้นด้วยไฟเซอร์ แต่ถ้าใครอยากรู้ว่าไฟเซอร์กับโมเดอร์นาตัวไหนดีกว่ากัน ผมทำคลิปสรุปไว้ให้แล้วครับ เพื่อนๆคลิกดูได้ที่ช่องคอมเมนต์นะ
Okay.
ทางเลือกที่ 2 ก็คือเข็ม 3 เป็นแอสตราเซเนกาครับ ทางเลือกนี้เป็นอีกทางเลือกที่พอใช้ได้นะครับ เพราะหากเราหา mRNA วัคซีนฉีดยังไม่ได้ ก็ดีกว่าไม่ได้เข็ม 3 ครับ จากภาพก็จะเห็นได้ว่าภูมิคุ้มกันที่ได้จากซิโนฟาร์ม 2 เข็ม และตามด้วยเข็ม 3 แอสตราจะได้ภูมิที่ใกล้เคียงกับกลุ่มที่ได้ไฟเซอร์ 2 เข็ม และก็ใกล้เคียงกับแอสตรา 2 เข็มครับ อย่างไรก็ตามการวิจัยนี้เป็นข้อมูลที่ทำกับเชื้อสายพันธุ์ดั้งเดิมนะครับ หากเป็นสายพันธุ์โอไมครอน การป้องกันก็จะน้อยลงกว่านี้แน่นอน สรุปว่าถ้าเพื่อนๆฉีดซิโนแวคไปแล้ว 2 เข็ม คุณต้องรีบฉีดกระตุ้นเข็มที่ 3 ให้เร็วที่สุดนะครับ ไม่ควรรอเกิน 1 เดือนนานมากนัก
Okay.
และตัวเลือกวัคซีนที่ดีที่สุดก็คือไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาครับ หรืออย่างน้อยแอสตราก็ยังดี สำหรับคำแนะนำเข็ม 4 ของชาวซิโนแวคเพื่อนๆดูได้ที่คลิปนี้เลยนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์แล้ว หวังว่าข้อมูลนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนบ้างนะครับ ก่อนจากกันไปฝากช่วยกดติดตามช่อง DK Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ